Honda City นะครับ ปีประมาณ สองพันสิบห้า นะครับ คันนี้กุญแจที่ใช้งานอยู่ประจำนะครับ ค่อนข้างสึกนะครับ แล้วก็มีปัญหา ไขกุญแจไม่ได้นะครับ เสียบกุญแจไปแล้วบิดแข็งเลยนะครับ ผมจะทำการรื้อซ่อมแก้ไขลูกค้าใหม่นะครับ ผมได้ถอดเบ้ากุญแจสตาร์ทนะครับ ออกมาทำการแก้ไขเปลี่ยนอะไหล่ที่ชำรุด แตกหักเสียหายนะครับ ส่วนกุญแจดอกเก่านะครับ ดอกของทางขวานะครับก็ต้องเลิกใช้ไปนะครับ เนื่องจากก้านกุญแจสึกนะครับ ผมได้ปั๊มกุญแจดอกใหม่ดอกทางซ้ายนะครับ แก้อาการสึกให้ลูกค้าเรียบร้อยนะครับ ประกอบรถเรียบร้อยนะครับ กุญแจก็ใช้เป็นดอกใหม่นะครับ เสียบกุญแจ บิด on สตาร์ทครับ ติดใช้งานได้เหมือนเดิมเรียบร้อยนะครับ มีปัญหานะครับ เสียบกุญแจไปแล้วไขไม่ได้ บิดไปแล้วแข็งเลยนะครับ หรือไขติดติดขัดขัดดึงกุญแจไม่ออกนะครับ เรียกใช้บริการได้นะครับ